วันนี้จะมานำเสนอวิธีการกำจัดของเสียด้วยระบบการตกตะกอน จัดทำโดยนางสาวชนทิพาเพ็งสำราญ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งสอง และนางสาวยานิสาทุ่งราช รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สามสามหนึ่งสาม การตกตะกอนเกิดโดยวิธี หนึ่ง เติมสารเคมีที่ทำปฏิกิริยาโดยตรงกับสารที่ต้องการให้ตกตะกอน เพื่อให้สารนั้นละลายน้ำน้อยและเกิดตะกอน สอง เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารละลายอิ่มตัวหรือเกือบอิ่มตัว ไปในทิศทางที่ทำให้สารที่ต้องการตกตะกอนละลายน้ำได้ลดลง จนเปลี่ยนสภาวะเป็นของแข็งหรือตะกอน การตกตะกอนโดยใช้สารเคมี คือการเติมสารเคมีเพื่อเปลี่ยนสภาพของแข็งแขวนลอยประจุลบที่มีขนาดเล็ก ให้จับตัวกันเป็นก้อนและตกลงไปยังก้นถัง เช่นดินเหนียวที่ไม่สามารถตกตะกอนด้วยตัวเองได้ ต้องเติมสารเคมีที่มีประจุบวกลงไปเพื่อให้เกิดความเป็นกลาง และจับตัวกันเป็นก้อนและตกลงไปยังก้นถัง สารเคมีที่นิยมใช้กันได้แก่ สารส้มและเกลือเหล็ก สารที่ใช้สำหรับการตกตะกอนโลหะหนัก หนึ่ง สารประกอบไฮดรอกไซด์ สอง สารประกอบซัลไฟด์ สาม สารประกอบคาร์บอเนต สี่ แซนเทต ห้า ไดไทโอคาร์บาเมต หก การรีดิวด้วยโซเดียมบอโรไฮไดรด์ เจ็ด ใช้สารมากกว่าหนึ่งชนิด สารที่นิยมใช้ หนึ่ง สารประกอบไฮดรอกไซด์ สอง สารประกอบซัลไฟด์ สาม สารประกอบคาร์บอเนต ยกเว้นโลหะประจุบวกที่มีสารพิษสูง โดยเฉพาะปรอท มักใช้สารประกอบซัลไฟด์เป็นสารตกตะกอน ในระบบบำบัดน้ำมีถังตกตะกอนอยู่สองชนิด คือ ถังตกตะกอนขั้นต้น และถังตกตะกอนขั้นสอง
รูปแบบถังตกตะกอน หนึ่ง ถังสี่เหลี่ยม สอง ถังทรงกลม สาม ถังแบบมีแผ่นเอียงติดตั้ง ถังตกตะกอน คือ ถังที่ใช้แยกตะกอนออกจากน้ำเสีย เพื่อให้ได้น้ำที่ปราศจากสิ่งเจือปน ถังตกตะกอนจะเอาไว้ใช้สำหรับกักเก็บน้ำ หากเป็นระบบผลิตน้ำขนาดใหญ่ก็จะเก็บไว้ในบ่อ สาเหตุที่ต้องใช้ถังตกตะกอนก็เพื่อที่จะลดความเร็วในการไหลของน้ำเสีย เพราะเมื่อมีการฟีดสารเคมีลงในถังน้ำดิบแล้ว ก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนรวมกันเป็นก้อนที่ขนาดใหญ่ ระบบการตกตะกอน คือ การนำน้ำจากผิวดินจากแหล่งน้ำธรรมชาติมาผ่านระบบการตกตะกอนโดยใช้สารเคมีได้แก่สารส้ม หรือ พี เอ ซี จะเป็นสารเร่งให้เกิดการตกตะกอนพร้อมทั้งเติมสารเคมี เพื่อช่วยให้ตะกอนรวมตัวกันเป็นขนาดใหญ่มากขึ้น และฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีน การกำจัดตะกอน เป็นวิธีบำบัดตะกอนที่เกิดขึ้นจากการบำบัดน้ำเสียทั้งจากกระบวนการบำบัดทางกายภาพ และกระบวนการบำบัดทางชีวภาพ วิธีกำจัด รีดน้ำออกจากกากตะกอนเพื่อทำให้ตะกอนแห้งและลดปริมาตรของตะกอนให้สะดวกต่อการขนส่ง เครื่องจักรที่ใช้รีดน้ำออกจากตะกอน ได้แก่ เครื่องอัดตะกอน เครื่องรีดตะกอน และเครื่องเหวี่ยงตะกอน เป็นต้น